เข้าใหม่ครับกับ Honda Jazz GD 1.5V รองท็อป ปี 2007 นะครับ ได้ล้อแม็กขอบ 15 นิ้ว สีเทา เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้รถไม่เคยติดแก๊สนะ ผมเอาไปปรับสภาพไปทำสีมานะครับ เดิมทีเนี่ยมันจะมีริ้วรอยผ่านการใช้งานมา นี่ได้สเกิร์ตซ้ายขวา เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในนี่จะได้เบาะผ้านะครับ เบาะสีเทาสลับกับสีดำ เลขไมล์น้อยนะ คันนี้เลขไมล์ได้มาที่ 180,000 กิโล สภาพเบาะนะครับมันจะมีริ้วรอยผ่านการใช้งานมา เดี๋ยวเรารอปรับสภาพนะครับ เดี๋ยวทำคาสปาให้ เดี๋ยวให้เห็นสภาพรถเดิมๆก่อนเลย ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ เลขไมล์ 180,000วิทยุ CD นะครับ วิทยุเดิมจากโรงงานเลยเกียร์ออโต้ไม่แก๊ส นี่ด้านหลัง เบาะ สีเทานะครับ สลับกับสีดำเบาะเดิมๆเลยนะ โอ้โห สภาพนี่สวยเลยนะครับ สภาพพร้อมใช้เลย กระจกไฟฟ้า